สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Kitchen ยายนะคะ จะพาทัวร์เราจะมาดูนะคะที่อับราฮัมลินคอล์นนะคะ Monument ตรงนี้นะคะ แพนไปทั่วๆเลยนะคะ
ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ทุกคนก็ใส่หน้ากาก ป้องกันนะคะ แล้วก็คนก็จะไม่เยอะนะคะ ตั้งแต่วันเกิดคุณยายแล้ว 11 กันยา ทัวร์ปิดมาตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็พามาถึง DC เมืองหลวงของอเมริกาแล้วนะคะ หลายคนอาจจะเคยมาแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่เคยมานะคะ โอเคนะคะนำภาพสวยๆมาฝากกันนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ